ทุกคนเราเดินมาจากทารุกะทุกคนเนี่ยฮะมาถึงแยกสนามบินทุกคนจ๋าเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะ ก็จะไป ศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็วนไปถึงวัดบุญญาวาสตรงนั้นนะใกล้ๆกันเลยนะฮะกับพระบรมราชานุสาวรีย์ของในหลวงเราห้าพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศทุกคนเนี่ยเส้นข้างหน้าเรานี้สามารถไปค่ายสุรศักดิ์มนตรีได้นะ แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเป็นโรงแรมสิริ นะครับ แต่ตรงเนี้ยจะไปสนามบินได้ประมาณกิโลกว่าๆทุกคนมีวัดสวยๆด้วยนะครับ นี่ฮะ ลำปางเขาเหมือนกับจะหยุดกันทั้งเมืองเลยทุกคนโชคดีที่เราเจอทารุกะค่ะทุกคนจ๋าเป็นร้านชานมกาแฟ นะครับ ชาผลไม้อร่อยมาก เราก็เลยแบบได้สดชื่น นี่ถ้าเกิดเราเดินตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมถนนพหลโยธินใช่ไหมครับ ก็จะเจอไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้หมายความว่ามีหอมแดงทอดนะฮะโรยบนข้าวเหนียวให้เราด้วยทุกคน แต่เราตัดสินใจมาตรงสี่แยกสนามบินตรงนี้ฮะเพื่อจะเดินไปสี่แยกสนามบินแล้วก็จะเจอลำปางไฮเวย์ไฮเวย์ลำปางงาว แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแยกป่ามะขาม ทุกคนแยกป่าขาม พอแยกป่าขามก็ถึงโรงแรมสิริเลย ทุกคนตรงนั้นก็จะเป็นวัดป่าขาม วัดปู่ยักษ์วัดม่อนจำศีลที่พระนางเจ้าจามเทวีมาบวชที่นั่นนะครับ เราเดินตรงซอยตรงนี้หามุ่งหน้าไปสี่แยกสนามบินนะใครจะไปขึ้นเครื่องก็ประมาณ 1 กิโลจากสี่แยกตรงข้างหน้าเรานี่แหละ นี่รถสองแถวใครจะไปอำเภอเสริมงาม ก็ขึ้นรถสีน้ำเงินสวยเนาะ ไปข้างหน้าจะมีวัดสวยวัดอะไรอะทุกคน เนี่ยทุกคนลงนี่คือซอยโรงเรียนบุญยวาส โรงเรียนบุญยวาสเขาดังนะ ตั้งชื่อมาจาก ท่านบุญยวาสวงมาวงวานิชไง นั่นน่ะวัดอะไรอยู่ข้างหน้าน่ะทุกคนจะสวยมาก แต่ซอยขวามือนะฮะ ที่เราเลยมาเมื่อกี้นั้นเป็นซอยวัดศรีชุม เป็นสี่แยกสีชุม เป็นวัดสีชุมพม่า เป็นวัดสมัยก่อนพม่ามาสร้างวัดเยอะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพม่าเขามา